นี่คือการเอาชีวิตรอดในป่าที่น่าตื่นเต้นที่สุด ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่งเผชิญหน้ากันแบบตัวเปล่า ห้ามมีสิ่งของใดๆติดตัว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ ต้องจับคู่กันเพื่อเอาชีวิตรอดในป่า ขอเพียงแค่พวกเขาสามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้ 21 วัน ก็จะได้รับเงินรางวัลนับล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในตอนนี้ชื่อว่าแดนนี่ เธอเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉุกเฉินในป่าและเป็นมังสวิรัติ ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อว่าชาลี อายุ 52 ปี มาจากนิวยอร์ก เขาเป็นคนงานก่อสร้างมืออาชีพ เคยเป็นนาวิกโยธินมาก่อน ทักษะการเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่เรียนรู้มาจากตอนเป็นนาวิกโยธิน ผมเคยอยู่ในป่าอเมริกาใต้ จุดท้าทายในตอนนี้อยู่ห่างจากชายฝั่งแคริบเบียน 16 กิโลเมตร หุบเขาแม่น้ำเมดิฮัวทางตอนเหนือของโคลอมเบีย ที่นี่มีสภาพอากาศร้อนและชื้น ป่าทึบทำให้การเดินเป็นเรื่องยากเป็นพิเศษ ที่นี่มีงูพิษหลายชนิด และกบพิษสีสวยอาศัยอยู่ และยังมีจระเข้เคแมนยาวกว่า 3 เมตร ถึงเวลาถอดเสื้อนอกแล้ว แดนนี่เป็นผู้หญิงที่เปิดเผยมาก เธอไม่แคร์เลยกับข้อกำหนดของทีมงานที่ให้เปลือยกาย การเคลื่อนไหวของมือเธอคล่องแคล่วมาก ไม่กี่ทีเธอก็เปลือยกายหมดจด สำหรับชาลีแล้วข้อกำหนดนี้ไม่ได้สร้างความกดดันให้เขาเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นผู้ชายสไตล์ดิบๆตามแบบฉบับเลย เขาถอดเสื้อนอกออกอย่างรวดเร็ว ภายใต้การจัดการของทีมงานรายการ คนแปลกหน้าทั้งสองก็ได้มาพบกันในไม่ช้า คู่หูวัย 25 และ 52 ปีคู่นี้พอเจอกัน ก็เริ่มด้วยการจับมือทักทายและแนะนำชื่อ จากนั้นก็กอดกันอย่างอบอุ่น พวกเขาควบคุมความรู้สึกประหม่าได้เป็นอย่างดี ทั้งสองคนตกลงกันทันทีว่าจะต้องไม่ยอมแพ้กลางคันเด็ดขาด ทั้งคู่เริ่มจากการดูแผนที่ภารกิจก่อน แผนที่ระบุว่าทั้งสองคนต้องหาก่อนฟ้ามืด แหล่งน้ำและที่ตั้งแคมป์ตามริมฝั่งของลำธารสาขาหลายสายให้เจอ เมื่อกำหนดเส้นทางได้แล้ว ทั้งคู่ก็เริ่มวันแรกของการท้าทาย ขณะเร่งเดินทางชาลีก็แนะนำตัวเองกับแดนนี่ไปด้วย เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนงานก่อสร้างที่เก่งมาก การสร้างที่พักพิงสำหรับตัวเองนั้นง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เขาบอกว่าตอนที่ตัวเองอยู่หน่วยนาวิกโยธิน เคยฝึกในป่าที่ปานามา ดังนั้นตัวเองจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญการเอาตัวรอดในป่าตัวจริง ชาลีได้ยินเสียงยุงรอบๆก็รู้สึกรำคาญอย่างมาก จึงใช้ใบไม้ทำเป็นที่อุดหูแล้ว เอามาอุดหูตัวเองซะเลย จากนั้นก็ถามแดนนี่ว่าเขามีทักษะอะไรที่ถนัดบ้าง แดนนี่บอกว่าตัวเองเก่งเรื่องก่อไฟสร้างที่พักและถักเชือก ชาลีบอกว่าตัวเองเก่งเรื่องวางกับดักและล่าสัตว์มาก ถึงตอนนั้นเขาจะเป็นคนหาของส่วนแดนนี่ก็รับผิดชอบเรื่องปิ้งย่างเป็นการประสานงานที่สมบูรณ์แบบ เมื่อฟังแผนการต่างๆของชาลี แดนนี่รีบพูดขึ้นมาว่าตัวเองเป็นมังสวิรัติและกินมังสวิรัติมา 21 ปีแล้ว พอชาลีได้ยินแบบนั้นก็รีบถามว่าคุณคิดจะกินมังสวิรัติต่อไปที่นี่เหรอ แดนนี่ตอบอย่างหนักแน่นว่าจะยืนหยัดกินมังสวิรัติต่อไป ชาลีทำได้เพียงแสดงการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมของเขา แต่ในใจเขากลับคิดว่าบางทีเขาอาจจะต้องแบกแดนนี่ออกไป ระหว่างทางพวกเขาทั้งสองคนเจอตัวอะไรบางอย่าง ชาลีเข้าสู่โหมดจับทันที ใช้เวลาไม่นานก็จับมันได้ ชาลีถือมันไว้ในมือแล้วเล่นกับมันสักพัก หน้าตามันก็ค่อนข้างน่ารัก ชาลีอยากจะกินมันมาก แต่แดนนี่ที่เป็นมังสวิรัติกลับไม่กล้าทำร้ายชีวิตสัตว์ แดนนี่บอกกับชาลีว่าตอนนี้พวกเขายังหาแคมป์ไม่เจอ การหาแคมป์และก่อไฟให้ได้ก่อนฟ้ามืดเป็นเรื่องสำคัญกว่า หลังจากการเกลี้ยกล่อมของแดนนี่ชาลีก็ปล่อยมันกลับเข้ารังไป ราวๆบ่ายโมงครึ่งทั้งสองคนก็เจอแม่น้ำ พวกเขาเดินไปตามแม่น้ำไม่นานทั้งสองคนก็เจอสถานที่ที่เหมาะสำหรับสร้างแคมป์ ราวๆบ่าย3 โมงครึ่งทั้งสองคนก็เริ่มรวบรวมวัสดุสำหรับก่อสร้าง ชาลีใช้มีดใหญ่ตัดไม้ไผ่เพื่อใช้เป็นวัสดุหลักในการสร้างที่พักพิง การตัดไผ่ทำให้ชาลีเสียแรงไปมาก แดนนี่เกลี้ยกล่อมให้ชาลีนั่งพักสักหน่อย อย่าเพิ่งหักโหมร่างกายตั้งแต่วันแรก ชาลีบอกว่าเขายังมีอะไรต้องทำอีกมากยังพักไม่ได้ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ต้องรีบเก็บรวบรวมวัสดุให้เสร็จก่อนฟ้ามืด แดนนี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉุกเฉินในป่าสังเกตเห็นว่าตอนนี้ชาลีเริ่มมีอาการขาดน้ำแล้ว แดนนี่รวบรวมกิ่งไม้แห้งและเชื้อไฟมาบางส่วน เขาใช้แท่งจุดไฟก่อไฟขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนใช้กระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำจนเต็มแล้วนำไปต้มบนกองไฟ ไม่นานทั้งสองก็ได้ดื่มน้ำคำแรก เมื่อตกกลางคืนตอนดึกๆทั้งสองได้ยินเสียงดังของลิงฮาวเลอร์ใกล้ๆแคมป์ทั้งคู่ผ่านคืนนั้นไปอย่างหวาดผวา เวลาผ่านไปเข้าสู่วันที่ 2 เนื่องจากเมื่อคืนถูกลิงฮาวเลอร์รบกวน ชาลีจึงเริ่มลับมีดใหญ่ของเขาแต่เช้าตรู่ แต่เขาไม่ทันระวังเผลอทำมีดบาดนิ้วเป็นแผล แดนนี่อยากจะช่วยชาลีทำแผล ชาลีคิดว่าแผลเล็กแค่นี้ไม่จำเป็นต้องทำแผล เขาปฏิเสธความหวังดีของแดนนี่ทันที แดนนี่เป็นห่วงมากว่าแผลของชาลีจะติดเชื้อ แต่ชาลีก็ดื้อดึงไม่ยอมฟังคำแนะนำของแดนนี่เลย ประมาณบ่าย2 โมงครึ่งทั้งคู่ก็เริ่มสร้างที่พัก ชาลีตัดไม้ไผ่ให้มีความยาวพอเหมาะ แดนนี่ก็ใช้เถาวัลย์มัดให้แน่น ส่วนหลังคาก็ใช้ใบไม้ปูซ้อนกันแล้ว เอาท่อนไม้วางทับไว้ เพิงก็สร้างเสร็จแล้ว พอตกกลางคืนไฟก็ดับลงตอนรุ่งสาง แดนนี่หนาวจนนอนไม่หลับ ชาลีดูแลแดนนี่อย่างดีเขาตื่นขึ้นมาจุดไฟใหม่เอง เขาใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะจุดไฟให้ติดขึ้นมาใหม่ได้ เพราะแดนนี่หนาวมากชาลีจึงเอาทุกอย่างที่พอจะห่มได้มาห่มให้แดนนี่ ส่วนตัวเองไม่ได้นอนคอยดูแลให้ไฟลุกโชนอยู่ตลอด เวลาผ่านไปถึงวันที่ 3 พอฟ้าสางแดนนี่ก็เริ่มออกไปหาอาหาร แดนนี่ที่เป็นมังสวิรัติหวังว่าจะหาผลไม้หรืออะไรทำนองนั้นได้ ส่วนชาลีอยากกินเนื้อมาก วิ่งไปที่ริมแม่น้ำพลิกก้อนหินหาดู แดนนี่เจอผักกาดขาวแม่น้ำบางส่วนบนต้นไม้ที่ค่อนข้างสูง ตามที่แดนนี่บอกในนี้มีสารอาหารมากมาย เป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมมาก หลังจากนำกลับมาที่แคมป์ทั้งสองคนก็เริ่มกิน แดนนี่ถามชาลีว่าอร่อยไหม ชาลีลองชิมอย่างระมัดระวัง เขาขมวดคิ้วแล้วตอบว่ารสชาติเหมือนกินใบไม้ แดนนี่บอกชาลีว่ากินเจ้านี่จะได้วิตามินเยอะนะ ชาลีที่ไม่เข้าใจความหวังดีตอบกลับไปตรงๆว่าถ้ากินแบบนี้เขาคงอยู่ไม่ถึง 21 วัน ตอนประมาณบ่าย3 โมงชาลีเจอมะม่วง2 ลูก เขารีบเอามะม่วงสุกสีเหลืองให้แดนนี่กิน ส่วนตัวเองก็กินลูกที่มีหนอน แดนนี่กินอย่างมีความสุขมาก ชาลีมองดูใกล้ๆบนต้นไม้ยังมีมะม่วงดิบอยู่บ้าง หลังจากกลับมาที่แคมป์แดนนี่ช่วยชาลีเอาเห็บออกจากตัว ยิ่งเห็บอยู่บนตัวนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสแพร่เชื้อโรคได้มากขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นเห็บจำนวนมากบนตัวแดนนี่กังวลมากว่าพวกเขาทั้งสองคนจะติดโรคไหล หากไม่มีแหนบเล็กๆก็ยากที่จะดึงเห็บออกจากผิวหนังให้สมบูรณ์ทั้งตัว ชาลีก็สังเกตเห็นว่าแดนนี่มีเห็บอยู่ที่หางตา โชคดีที่ชาลีมือแม่นมากสามารถดึงเห็บออกมาได้ทั้งตัว ส่วนเรื่องช่วยแดนนี่ดึงเห็บออกจากส่วนอื่นๆ ก็คงไม่ต้องลงรายละเอียด ทั้งสองคนพบลำธารสายเล็กๆ ถัดไปมีน้ำตกไหลลงสายเล็กๆก่อนจะกลายเป็นลำธารที่ไหลเชี่ยว ชาลีคิดว่าน้ำน่าจะไม่มีปัญหาอะไรปลอดภัยดี ชาลีก็เลยดื่มเข้าไปบ้างเพื่อลองดู แดนนี่คิดว่าตอนนี้มีไฟแล้ว มีน้ำดื่มที่ปลอดภัยแล้ว แต่ชาลียังจะเสี่ยงดื่มน้ำดิบอีกนี่มันดื้อรั้นเกินไปแล้ว ชาลีพูดกับกล้องว่ารอดูพรุ่งนี้ว่า เขาจะป่วยไหม ก็จะรู้ว่าน้ำปลอดภัยหรือไม่ พอกลับไปชาลีก็ไปช่วยแดนนี่หามะม่วงอีก อยากให้แดนนี่อารมณ์ดีขึ้นบ้าง แต่ตอนที่ปีนต้นไม้เก็บมะม่วงเขาก็ตกลงมาอย่างแรง มีดพระในมือเกือบจะฟันเข้าที่ต้นขา เพราะกลัวว่าถ้าแดนนี่รู้แล้วจะโกรธจะดุเขา หลังจากกลับมาที่แคมป์พร้อมมะม่วงชาลีก็ไม่ได้บอกเรื่องที่ตัวเองตกลงมาให้แดนนี่รู้ พอตกกลางคืนประมาณตี 4ทั้งสองคนก็เริ่มง่วนอยู่กับการจับเห็บตามตัว แดนนี่ถามชาลีว่าตอนนี้เธอจับได้กี่ตัวแล้ว ชาลีบอกว่าได้ 23 ตัวแล้ว ช่างเป็นคืนที่วุ่นวายกับการจับเห็บจริงๆ เข้าสู่วันที่ 4 ชาลีที่ดื่มน้ำในลำธารเมื่อวานนี้ไม่ได้แสดงอาการป่วยออกมา ชาลีใช้ร่างกายตัวเองพิสูจน์แล้วว่าน้ำในลำธารสามารถดื่มได้โดยตรง การที่กินอะไรไม่ค่อยได้ประกอบกับตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับทำให้ร่างกายของแดนนี่เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบาย ดังนั้นวันนี้จึงเน้นพักผ่อนสบายๆ ชาลีตัดสินใจให้แดนนี่พักผ่อนอยู่ที่แคมป์ส่วนตัวเองจะออกไปตักน้ำ แต่ตอนที่คุยกับแดนนี่กลับมีท่าทีเหมือนกำลังจัดการสั่งงานเขาอยู่ แดนนี่ไม่พอใจเรื่องนี้และไม่ฟังคำพูดของชาลี เธอหัวรั้นตามชาลีไปตักน้ำที่ลำธารด้วย ชาลีเห็นแดนนี่โกรธมากจึงอธิบายว่าเขาแค่เห็นว่าเธอไม่สบายเลยอยากให้เธอพักผ่อน ไม่ได้มีเจตนาจะออกคำสั่งเธอ แต่แดนนี่กลับโกรธมากกับน้ำเสียงที่ชอบบงการของชาลี ไม่ว่าชาลีจะอธิบายอย่างไรเธอก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะให้อภัยเขา ส่วนชาลีก็รู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรม เขาแค่เห็นว่าแดนนี่เหนื่อยเลยอยากจะช่วยเท่านั้น มันไม่ได้มีความหมายว่าใครสั่งใครเลย หลังจากกลับมาที่แคมป์ชาลีก็ยังคงขอโทษแดนนี่อย่างจริงใจ เข้าสู่วันที่ 6 แล้วชาลีกำลังพลิกก้อนหินในลำธารเล็กๆเพื่อหาเครฟิช แต่หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่งเขาก็หาเครฟิชไม่เจอแต่กลับเจอหอยน้ำจืดจำนวนมากแทน หลังจากนำพวกมันกลับมาที่แคมป์ชาลีก็เริ่มย่างหอยน้ำจืดบนถ่าน แดนนี่ถามว่าคุณจะย่างพวกมันทั้งเป็นแบบนี้เลยเหรอ ชาลีตอบว่าแน่นอนสิต้องย่างทั้งเป็น แต่แดนนี่กลับรู้สึกว่านี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะ การมองดูพวกมันแตกโพละในกองไฟมันน่าเศร้าจริงๆ ชาลีถึงกับพูดไม่ออกรู้สึกว่าแดนนี่นี่มันบ้าเกินไปแล้ว แดนนี่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้บ้าแค่ยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองเท่านั้น แม้แต่สิ่งเล็กๆอย่างหอยทากก็สมควรได้รับความเคารพทุกสิ่งเท่าเทียมกันนะ ชาลีถึงกับพูดไม่ออกไปบ้างกับคำพูดของแดนนี่ เขาจึงเอาส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้กินกลับไปใส่ในน้ำ วันรุ่งขึ้นเวลาดำเนินมาถึงวันที่ 9 ชาลีเผลอทำมีดบาดนิ้วตัวเองอีกครั้งตอนกำลังตัดไม้ไผ่ พอดานี่ว่ายน้ำเสร็จกลับมาก็เห็นแผลของชาลี เพื่อป้องกันการติดเชื้อดานี่จึงอยากช่วยชาลีทำแผล ตอนแรกชาลียังคงดื้อรั้นไม่ยอมทำแผล แต่หลังจากดานี่ทั้งเกลี้ยกล่อมทั้งขู่ชาลีก็ยอมให้ดานี่ทำแผลให้ หลังจากล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้ว ดานี่ก็ใช้ใบไม้พันแผลไว้ เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 11 พอฟ้าสางชาลีผู้หิวโหยก็เริ่มสร้างกับดักหอกดีดตัว หลังจากยึดมันไว้กับต้นไม้แล้ว เขาก็ใช้มะม่วงชิ้นหนึ่งเป็นเหยื่อล่อ พอกลับไปเขาก็วางกับดักจับเครฟิชเล็กๆไว้ในลำธารอีกอัน วิธีทำง่ายมากแค่เสียบไม้เข้าไปในไม้ไผ่ เว้นช่องว่างเล็กๆตรงกลางไว้ก็พอ ส่วนแดนนี่ก็เก็บดอกไม้สีเหลืองและใบไม้ที่กินได้มาบ้าง วันที่ 13 กับดักที่ชาลีวางไว้ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ชาลีที่หิวจัดจึงทำเบ็ดตกปลาขึ้นมาอีกอัน เริ่มไปตกปลา แดนนี่เจอชาเหรินแดงผลหนึ่งในป่า ถั่วชนิดนี้ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แดนนี่ไม่ทิ้งส่วนใด เลยเขากินมันทั้งเปลือก ชาลีตกปลาจนถึงบ่าย2 โมงกว่าแต่ก็ยังตกปลาไม่ได้เลย เมื่อตกกลางคืนแดนนี่สังเกตว่า2-3 วันที่ผ่านมาชาลีดูหดหู่มาก แดนนี่รู้ดีว่าถ้าหาอาหารเจอชาลีก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วันที่ 15 ชาลีไปตรวจสอบกับดักที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้ กับดักไม่ทำงานเหยื่อก็ยังอยู่ครบ เขาจึงต้องกลับแคมป์อย่างช่วยไม่ได้ พอตกกลางคืนชาลีก็พูดกับกล้องว่าเขาหิวมากจริงๆ ตอนนี้แม้แต่กล้องก็ยังถือไม่มั่นคง ถ้าหากมีอะไรกินคงจะดีมากเลยนะ เวลาผ่านไปถึงวันที่ 18 ชาลีหิวจนเงียบไปเลย ไม่พูดไม่จาแล้ว แดนนี่สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของชาลี ถึงขั้นมีความคิดที่จะล้มเลิกกลางคัน ตอนที่แดนนี่ออกไปหาอาหารเขาก็ไปเจอกบตัวหนึ่งเข้า แดนนี่ที่เป็นมังสวิรัติต้องต่อสู้กับความคิดตัวเองอย่างหนัก สุดท้ายก็ยังเลือกที่จะจับกบเพื่อให้ชาลีอิ่มท้อง พอกลับมาที่แคมป์ชาลีเห็นกบที่แดนนี่จับมาให้ตน ก็รู้สึกซาบซึ้งใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ ไม่คาดคิดจริงๆว่าแดนนี่ที่ใจบุญมาตลอดจะจับกบให้ชาลีกิน แดนนี่บอกว่าเขารู้สึกผิดมาก แต่เขาก็รู้ว่าชาลีต้องการอาหารอย่างมาก ตอนที่ชาลีกำลังจัดการกับกบแดนนี่ก็เลี่ยงไปว่ายน้ำเลย ส่วนชาลีก็ได้กินมื้อกบย่าง เขาไม่ปล่อยให้เสียเปล่าเลยแม้แต่น้อยกินจนเกลี้ยงแม้กระทั่งกระดูก เวลาดำเนินมาถึงวันที่ 20 ราวๆ7 โมงเช้าทั้งสองคนก็นำเถาวัลย์ที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วออกเดินทาง พวกเขาต้องสร้างแพไม้ไผ่เพื่อพายไปยังจุดช่วยเหลือ พอทั้งสองคนเจอไผ่แล้วก็เริ่มตัดไผ่ทำแพ ตอนที่ชาลีกำลังตัดไผ่อยู่เขาไม่ทันสังเกตว่ามีรังผึ้งอยู่ทำให้เขาถูกผึ้งต่อยไปกว่า 30 ครั้ง จนกระทั่งราวๆเกือบ5 โมงเย็นพวกเขาถึงจะทำแพเสร็จ ทั้งสองคนก็ขึ้นแพแล้วเริ่มพายไปยังจุดนัดช่วยเหลือทันที ทั้งคู่คอยสังเกตความเคลื่อนไหวของจระเข้แมนในน้ำอยู่ตลอด แต่ที่คาดไม่ถึงคือไม่นานนักฝนก็ตกลงมา ทั้งสองคนฝ่าสายฝนเดินทางต่อจนกระทั่งฟ้ามืดถึงได้เข้าฝั่งเพื่อพักผ่อน ทั้งคู่พักผ่อนกันบนแพที่ริมฝั่งแม่น้ำนั่นเลย ชาลีให้แดนนี่พักผ่อนส่วนตัวเองจะคอยเฝ้ายาม เพื่อระวังจระเข้แมนในน้ำและสัตว์นักล่ารอบๆ โชคดีที่ชาลีเป็นคนตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่นานนักชาลีก็พบจระเข้ตัวหนึ่งที่ซุ่มเข้ามาใกล้ขอบแพไม้ไผ่แล้ว โชคดีที่เจอได้ทันเวลาไม่อย่างนั้น คงกลายเป็นอาหารว่างของจระเข้ไปแล้ว เวลาเดินทางมาถึงวันที่ 21 ราวๆตี 5:30ทั้งสองคนก็เริ่มออกเดินทางไปยังจุดช่วยเหลือ พวกเขาทั้งสองยังต้องพายเรืออีก 3.2 กิโลเมตร เพื่อไปยังจุดรับตัวที่ปากทางออกสู่ทะเลแคริบเบียน เรือกู้ภัยจะไปช่วยพวกเขาที่นั่น ทั้งสองคนพายเรือไปจนถึงประมาณ4 ทุ่มถึงจะไปถึงจุดช่วยเหลือ เนื่องจากแนวปะการังและคลื่นลูกใหญ่เรือกู้ภัยจึงทำได้เพียงทอดสมออยู่ไกลๆ ทั้งสองคนทำได้เพียงฝ่าคลื่นลูกใหญ่ว่ายน้ำไปยังเรือกู้ภัย คลื่นลูกใหญ่ในทะเลทำให้ทั้งสองคนลำบากอย่างมาก จนกระทั่งหมดเรี่ยวแรงพวกเขาถึงขึ้นเรือกู้ภัยได้ จากสถิติหลังการแข่งขัน แดนนี่น้ำหนักลดไปทั้งหมด 6 กิโลกรัมในเวลา 21 วัน